สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับก็กลับมาพบกับผมนะเดียวธันชนนท์งามเหลือหรือว่าธีรเดชงามเหลือเช่นเคยนะฮะวันนี้ครับผมหยิบยกประเด็นที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามายังรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามตอนบ่ายสองห้านาทีจนถึงบ่ายสามทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต้องเตือนภัยครับ หากว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะไปกู้เงินแต่ว่าคุณเนี่ยไปค้นหาในโลกออนไลน์นะ เช่นใน Google เนี่ยเช่น มีการคีย์ข้อมูลว่าสินเชื่ออะไรประมาณแบบนี้ พอเข้าไปค้นหานะมันก็จะมีการโฆษณาเยอะแยะมากมายเลยนะแอบอ้างว่ามีการกู้เงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย สินเชื่อทันใจอะไรประมาณแบบนี้ นะครับคือว่าผู้เสียคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาไปกู้เงินครับผ่านทางออนไลน์ ต้องการกู้ หนึ่งแสน บาทแต่ว่าไปไปมาๆแล้วเนี่ยเสียไปถึง แปดแสน บาท ดูสิฮะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรที่แยบยลขนาดไหน ไม่พอนะครับต้องเตือนหน่อย หากว่าคุณฟัง สิ่งที่ผมนำมาแบ่งปันเนี่ยจนจบนะ ตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการเลยนะใครคิดจะลงทุนเนี่ยอยากให้ฟังดีๆ แล้วก็มีช่องทางนะครับในการรับเรื่องร้องเรียนด้วยหากว่าคุณตกเป็นผู้เสียหายนะบางช่วงบางตอนนะครับในรายการสถานีประชาชนที่ว่าผมหยิบยกมาแล้วก็อยากจะให้ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางอีกอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะเผยแพร่ ให้ประชาชนนั้นนะครับได้มีองค์ความรู้ มีภูมิก้นภูมิคุ้มกันนะ ในการป้องกัน เรื่องของการถูกหลอกลวง ภัยจากโลกออนไลน์ทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ เอาละฮะไปฟังกันก่อนแล้วกันนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับผู้ชมฮะเรียกว่าเราเนี่ยมีการมัดรวมกันเป็นภัยที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นี่แหละครับแต่ว่า ลักษณะคือมีผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องการที่จะกู้เงิน ก็เลยไปค้นหาหรือบางคนเนี่ยคือว่าได้เป็นข้อความมานี่ค้นหาไปค้นหามาฮะไปเจอเว็บไซต์หนึ่งครับที่มีการชวนเชื่อเขียนแบบว่าอยู่ที่ด้านหน้าเว็บไซต์เลยนะฮะว่าเป็นสินเชื่อถูกต้องตามกฎหมายอนุมัติเร็วอะไรแบบนี้ ตั้งใจที่จะกู้ หนึ่งแสนฮะ ไปไปมาๆครับเสียไป แปดแสน อีกสองเคสนะฮะกรณีที่ว่า เป็นการเทรดทิปครับแล้วได้กำไรทิปเรื่องนี้ฮะจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรติดตามจากคุณอภิคณาครับ
ผู้เสียหายคนนี้ออกมาเตือนภัยหลังจากถูกขบวนการที่หลอกลวงสร้างเว็บไซต์ โฆษณาอ้างว่าเป็นบริษัทสินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อเงินหมุนเวียนส่วนบุคคล สมัครง่ายผ่อนนานไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร อนุมัติง่ายในหนึ่งชั่วโมง ผู้เสียหายเล่าว่าไปเจอเว็บไซต์ดังกล่าวผ่านทางอินเทอร์เน็ต เกิดเหตุเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เธอสนใจกู้เงิน หนึ่งแสน บาท จึงแอดไลน์เข้าไปยังชื่อฝ่ายสินเชื่อ สามสิบหก จากนั้นจึงกดลิงก์ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันที่ทางฝ่ายสินเชื่อแจ้ง จากนั้นมีเงื่อนไขให้โอนค่าประกันเงินกู้ไป หนึ่งหมื่น บาท ต่อมาอ้างว่าอนุมัติเงินให้แล้ว หนึ่งแสน บาท โดยตัวเลขจะโชว์ในแอปพลิเคชันปลอม พอผู้เสียหายจะกดเบิกถอนเงินทั้งหมดออกมา กลับอ้างว่าผู้เสียหายทำผิดวิธี ทำให้ระบบล็อก เบิกถอนเงินไม่ได้ จึงหลอกลวงให้ผู้เสียหายโอนเงินมาปลดล็อกระบบครั้งละ หกหมื่น ถึง สามแสน บาท ผู้เสียหายหลงเชื่อ โอนเงินไปหลายครั้ง จนเสียหายกว่า แปดแสน บาท
การโอนไปอะค่ะทุกครั้งที่โอนไปปุ๊บถ้าเราเข้าไปเช็คในกระเป๋าตังค์อะค่ะมันจะเห็นว่ายอดเงินเรายังอยู่ในกระเป๋าตังค์นะแต่เราถอนออกมาไม่ได้ พอครั้งที่สองเขาก็บอกอีกว่าเราอะ ไม่ไม่เหมือนสลิปที่เขาให้ใส่ที่ส่งไปอะค่ะเราไม่ได้ใส่บันทึกช่วยจำทำให้ระบบ เอ ไอ หาไม่เจอว่าเราโอนเงินมาเพื่อเป็นค่าอะไรแต่เขาก็บอกว่าให้เราโอนถ้าไม่โอนก็ไม่ได้เงินเราเลยรู้สึกว่า คือเหมือนโดนจี้บ่อยๆแล้วเหมือนเราไม่ได้มีสติพอค่ะจี้จนเรารู้สึกว่าโอเคเราโอนไปเพื่อที่เราจะได้เงินทั้งหมดหลายแสนนั้นอะคืนมา
ขณะที่ภัยออนไลน์มีหลายรูปแบบ สถานีประชาชนได้รับแจ้งจากผู้เสียหายสองคนนี้ ซึ่งถูกชักชวนลงทุนเทรดเงิน กับคนที่รู้จักกันทางออนไลน์ โดยผู้เสียหายคนแรกไปรู้จักกับผู้ชักชวนผ่านทาง เฟซบุ๊ก เขาได้เปิดหลักฐานแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าคอยรูม อ้างว่าเป็นเว็บไซต์ลงทุน
ทำให้เป็นเหรียญยู
และจะมีโค้ชหรือผู้สอนให้ลงทุนได้กำไรงาม
เอสดี ครับ โดย ซึ่งผมก็ลงทุนไป ห้าพันบาท
โดยผู้เสียหายฝึกเล่นไปสักระยะหนึ่ง
แล้วก็ทำการ
ในระบบจะโชว์ผลกำไรเป็นหลักล้านบาท แต่พอจะขอถอนเงินกลับถอนไม่ได้ และให้เสียค่าธรรมเนียมต่างๆ รวมความเสียหาย หกแสนเก้าหมื่น กว่าบาท
ตามช่วยเขาตามสื่ออะไรคิดว่าเขาน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันเพราะว่าตอนที่ผมโอนตังหรือทำระบบต่างๆเนี่ยครับเขาจะให้ผมแคปหน้าจอในระบบเนี่ยครับไปให้เขาดูทุกครั้งครับว่าเล่นยังไงแล้วถึงขั้นตอนไหนมีข้อความอะไรกลับมา ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันแล้วเขาก็บอกว่าผมก็ถามเขานะครับเขาก็บอกว่า เออเชื่อใจผมได้แล้วก็ผมรับประกันในการเล่นอะไรเงี้ยครับ แต่ที่บัญบัญชีที่ผมโอนให้นะเป็นบัญชีเดียวบัญชีเดียวนะครับเงินก้อนทั้งหมดนะครับแต่ครั้งแรกที่ผมได้ตังค์ครับจะเป็นบัญชีหนึ่งนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายคนนี้ออกมาเปิดเผยว่าโดนในลักษณะเดียวกันแต่คนละเว็บไซต์หลังจากเล่นแอปพลิเคชันหาคู่จึงไปรู้จักกับชายคนหนึ่งหลังพูดคุยกันจึงชักชวนให้เทรดสกุลเงินตราต่างประเทศเธอหลงเชื่อและโอนเงินไปทั้งหมดหกครั้งรวมเป็นเงินกว่า สองแสนแปดหมื่น บาทโดยในระบบโชว์ผลกำไรจำนวนมากพอจะขอถอนเงินทางระบบบอกว่าคุณมีผลกำไรมากกว่า
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องเสียภาษี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และให้จ่ายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
จนก้อนที่เยอะที่สุดอะค่ะก็คือว่าสองแสน เพราะว่าตอนที่ระหว่างหนูเทรดเงินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะใส่เงินไปเรื่อยๆเนี่ยหลายๆรอบเนี่ย ทีเนี้ยเออผลประกอบการนะคะมันมีกำไรเยอะและในระบบอะค่ะมันแจ้งว่า หนูมีกำไรเยอะนะคุณต้องเสียภาษีให้สรรพากรยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงจึงจะถอนเงินออกมาได้ แล้วเงินหนูก็ไม่พอใช่ไหมคะเออหนูก็บอกคนที่เขาพาเทรดอะค่ะเขาก็เลยบอกเออเดี๋ยวเขาช่วยออกให้ ตามจำนวนยอดเงินที่หนูขาด
ขณะที่การกวาดล้างจับกุมเครือข่ายผู้กระทำความผิดเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนบางแห่งยังต้องรอความร่วมมือจากทางธนาคารอายัดบัญชีและส่งหลักฐานเส้นทางการเงินให้ทางเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้เสียหายต่างสะท้อนขอให้เร่งรัดกระบวนการตรวจสอบบัญชีให้เร็วขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเกราะป้องกันก่อนเกิดเหตุตำรวจไซเบอร์ฝากเตือนภัยประชาชนคือตั้งสติไม่เชื่อและไม่โอน อภิคณาบุราริศไทย พี บี เอส รายงาน
ผู้ชมครับผมพยายามสกัด ประเด็นทั้งสามผู้เสียหายออกมานะฮะสองคนนะฮะก็เกี่ยวข้องเรื่องของการเทรดเงินฮะ ได้กำไรทิปเทรดทิปอีกคนหนึ่งคือว่าตั้งใจจะไปกู้เงินนะผลปรากฏว่าเนี่ยเป็นผู้เสียหายแทนแต่ทีนี้เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรไม่ตกเป็นผู้เสียหายแบบนี้เดี๋ยวมีทางออกอย่างแน่นอนนะครับ
วิธีการรับมือต้องถามทางท่านนี้ค่ะรองกิติศักดิ์ยังคงอยู่ช่วยเหลือกันต่อท่านคะวันนี้แบ่งเป็นสองประเด็นอย่างที่คุณธีรเดชบอกไปเรื่องของเทรดเงินเรื่องของเงินกู้มาคุยเรื่องของการเทรดเงินกันก่อนปัจจุบันเรามักจะเตือนอยู่เสมอว่าการเทรดเงินต้องเทรดด้วยตัวเองอย่าไปฝากคนอื่นเทรดแต่ว่ากรณีนี้ฝากอีกแล้วท่านคะถ้าหากพูดกันเรื่องของตามกฎหมายการฝากเทรดเงินสามารถทำได้หรือไม่คะ
เอ่อถ้าเป็นคนรู้จักกันแล้วเขาเข้าไปเทรดเงิน ใน ในระบบที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรับรองมีกลตรับรองมันจะมีขั้นตอนที่ใช้บัญชีจริงของบริษัทนั้นๆ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เราจะถูกหลอกเทรดเงินจากความคุ้นเคยคิดว่ารู้จักกันจริงรู้จักกันดีแล้วแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ไอ้ลิงก์เนี่ยคือลิงก์ปลอม
อืม
มันเป็นเหมือนกระดานเทรดเงินปลอมที่เขาสามารถสร้างแล้วเขาก็
ครับ
control ได้ วันนี้คุณธิดารัตน์ซื้อเหรียญสิงคโปร์เขาก็ไป
ค่ะ
control ให้เหรียญสิงคโปร์เนี่ยดูมีราคาขึ้นละขึ้นแล้วซื้ออีกไหมซื้ออีกไหมอ่าขึ้นขึ้นขึ้นจนโอนเงินเข้าไปนะครับเขาโอนไม่เยอะอะฮะโอนสัก สองหมื่น ได้กลับมาเป็น
อืม
สองหมื่นสองพัน แล้วโอ้โห สองหมื่น แล้วได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภายในเวลาไม่นานถ้าเราทำอย่างนี้สักสามวันห้าวันเนี่ยแล้วเรามีเงินสักแปดแสนล้านหนึ่งเนี่ยเราก็น่าจะมีเงินกำไรเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เจอแบบนี้ลงหมดหน้าตักเลยค่ะ
ครับ
ถ้าถ้า ถ้ายังคิดว่าโลกเสมือนจริงมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยจะถูกหลอก
ค่ะ
เออ
อันเนี้ยคือไอ้กระดานเทรดที่เขาลิงก์ส่งมาให้เราเนี่ยมันเป็น โลกเสมือนจริงมันไม่ใช่ของจริงครับ
ครับ
กำไรง่ายๆลงทุนจากหน้าจอเนี่ยไม่มีอยู่จริงหรอกครับ
คือไปเติมแต่งได้ตัวเลข
เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับเป็นลิงก์ที่สร้างมาคล้ายกับกระดาน
โอ้
ซื้อขายเงินจริงๆที่เราเห็นที่ธนาคารนี่แหละครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องคุยกับผู้เสียหายแล้วค่ะว่ามันเหมือนจริงขนาดไหน
ฮะ
ทำไมจึงมีการโอนเงินเข้าไปเทรดด้วย ทีมงานของเราต่อสายไปที่คุณก้าวซึ่งเป็นผู้เสียหาย คุณก้าวนี่สูญเงินไปเป็นหลักแสนบาทเลยนะคะ คุณก้าวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณก้าวคะ ถ้าหากพูดถึงเรื่องของตารางการเทรดอย่างที่ท่านรองกิติศักดิ์พูดไปว่าเขาจะส่งลิงก์ให้เรา แล้วเราสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าเงินของเราเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเท่าไหร่แล้ว มันเหมือนจริงขนาดไหนคะคุณก้าวคะ
อ๋อ คือเขาส่งลิงก์มาเหมือนเป็นแพลตฟอร์มอะครับ ก็ที่ที่แรกผมก็ไม่ได้ ปักใจเชื่อเขานะที่แรกนะครับ
ค่ะ
พอดีในในแพลตฟอร์มของชื่อเนี่ยครับ จะเหมือนกับ อ่าเหมือนหน้าม้ามาแนะนำชวนเล่นนะครับ โดยการ โอนเงินผ่าน call center เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นศูนย์บริการของออนไลน์อะครับที่ไม่ได้โอนผ่านหน้าม้าคนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีเว็บไซต์เป็นกราฟเป็นอะไรให้ครับ
ฮะเอ๊ะเดี๋ยวตั้งต้นฮะก่อนที่คุณก้าวเนี่ยจะร่วมลงทุนเนี่ย มีมีใครติดต่อมาในพิธีการเป็นแบบไหนยังไงล่ะครับ
อ๋อต้องบอกว่าคือจริงๆคนที่ชวนเล่นเนี่ยครับจริงๆผมก็รู้จักผ่านออนไลน์ครับ คือ ผ่านรู้จักกันผ่าน Facebook ครับผม
ครับแล้วยังไงฮะเขามีวิธีการพูดคุยกับเรา
ครับ แล้ว
หรือว่าเราทักเข้าไปก่อนหรือว่าเขาทักเรามา
ครับเขาเขาทักเรามาก่อนครับแล้วก็ ทักมาทางเฟซแล้วผม ก็จะไม่ค่อยได้ได้ตอบแชททางเฟซนะครับเขาก็ผมก็เลยไป อ่าเขาก็เลยให้ ไอ ดี ไลน์ผมมา
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมนึกยังไงครับวันนั้นผมดันไป add ไลน์เขาครับ add ทิ้งไว้เฉยๆครับไม่ได้ทัก แล้ว
ค่ะ
อืม
อยู่ๆเขาก็โทรกลับมาหาผมเลยครับ
อ๋อเขา
แล้วก็
อืม
ค่ะ
เหมือนมาตีสนิทชวนคุยก่อนนะครับในช่วงแรกครับ
อืม
ค่ะ
ครับที่ที่แรกผมก็มองว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับ
แล้วแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่มองว่าเขากลายเป็นมิจฉาชีพแล้วก็กลายมาเป็นคนที่จะช่วยเราเทรดเงินล่ะคะเขาพูดชักชวนเรายัง
ครับ
อ๋อคือ
ไงเหรอคะ
คือด้วยด้วยจริงๆแล้วอ่า ผมมามีความสนใจที่จะเกี่ยวกับเทรดอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นกำลังกำลังศึกษาอยู่ครับก็ไปค้นดู YouTube อะไรต่างๆที่มีการเทรดนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้เอ๊ะเรื่องของมิจฉาชีพในเรื่องของการเทรดนะครับปกติผมก็จะฟังข่าวแค่เรื่องของ call center
โอ
นะครั้บแล้วก็ ก็จะไปเน้นไประวังเรื่อง call center เพราะจริงๆผมก็จะมีเล่นกับ call center ด้วยที่เขาโทรมาชวนหรือคดีเหมือนเคสก่อนหน้าที่ผมดูข่าวคนเมื่อ
ค่ะ
โอ้ก็รับสายบ้าง
กี้นะครับ แต่ครั้นี้มาเรื่องของการเทรดใช่ครับของการเทรดเขาก็แนะนำผมมาครับแล้วก็พอคุยได้สักประมาณครึ่งเดือนนะครับ
อืม ครับ
เขาก็มีการ ผมก็เลยปักใจเหมือนเริ่มเชื่อเขาว่าไอ้ผมก็มีภาระอะไรเงี้ยต้องส่งเสียกำลัง ปลูกบ้านให้แม่นะอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืมอืมอืม
อ่าเขาก็เลยส่งลิงก์มาให้สมัคร
ครับ
แล้วก็จะมีรหัส user ผู้แนะนำของเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ
ค่ะ
โดยก่อนเล่นนะครับผมก็จะไปหนึ่งโปรไฟล์ไลน์เขากับโปรไฟล์ใน
้
Facebook อะครับ อ่าด้วยเขาบอกว่าเขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็ไปเช็คดูมันก็ดูน่าเชื่อถือ
ครับครับ
ก็เลย ก็เลยเออคิดว่าเขามาช่วยเราจริงๆเพราะบอกว่าเขาเล่นมาตั้งแต่เจอพิษโควิดเนี่ยเขาเล่นมาสองปีแล้วอย่างเงี้ยครับ
โอ้มีการสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาทำให้หลงเชื่อด้วยเอ๊ะแต่แต่ว่าอย่างที่ฟังคุณก้าวเนี่ยคุณคุณก้าวลงทุนนะที่บอกว่าพูดว่าเทรดเนี่ยเป็นการลงทุนเงินตราต่างประเทศหรือว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลฮะ
เขา ใช่ครับแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับ
เป็นเงินตราต่างประเทศ
เหมือนกับ คือ คือคือที่แรกจะแพลตฟอร์มของเขาอะผมจะไม่ได้โอนเงินให้ทางหน้าม้าคนนี้นะครับก็เขาจะให้คุยกับ call center ไอของศูนย์บริการลูกค้าครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ให้เติมเงินเข้าไปในแพลตฟอร์มครับ
ครับเดี๋ยวนะพอพูดถึงแพลตแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ได้มาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับหรือว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
ครับ ผมผมดูตอนตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ระวังเรื่องนี้จริงๆอะครับผมจริงๆผมชื่อที่แพลตฟอร์มเนี่ยผมไป search ในในใน Google ในพันทิปอะไร ผมก็เหมือนมีชื่อนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ดูรายละเอียดข้างในนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ตอนก่อนสมัครนะครับ
เหมือนจะ เหมือนจะเอาไปแอบอ้าง
ก็แต่แต่เหมือน
ค่ะเอ๊ะ
เออนั่นอยู่ถามถามท่านรองนิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคนอยากจะลงทุนแบบนี้นะจริงๆแล้วมีนักลงทุนดูรายการเราเยอะเหมือนกัน
อืม
จะลงทุนเทรดเงินตราต่างประเทศหรือว่าสกุลเงิน ดิจิตอลเนี่ยจะทำยังไงให้ให้มันปลอดภัยฮะมันจะตรวจสอบยังไงครับ
ตอนนี้นะฮะเรื่องของการเทรดเงินเนี่ยคนที่ควบคุมกำกับดูแลคือกลต
ค่ะ
ครับ
เราต้องเช็คกับกลตว่ามีบริษัทใดบ้างที่ได้ขออนุญาตกับกลตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนกับที่เราเห็นการเทรดเงินของบริษัทที่มีปัญหาไปนะครับ
ครับ
ซึ่งนั่น นั่นน่าเชื่อถือกลตกำกับดูแลก็ยังเกิดความผิดพลาดขาดทุนกันได้
อืม
อืม
ซึ่งการเทรดเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับเอาเงินเอาเงินกอไปเพิ่มให้ขอเอาเงินคอมาคืนให้กอ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของการหมุนเงินเท่านั้นแหละครับมัน
งูกินหางประมาณนั้นไหมคะ
มันก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผมบอกว่ามัน มันไม่มีมาตรฐานกำไรชนิดที่ว่านั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วเทรดเงินได้
ค่ะ
แม้แต่หุ้นแท้ของไทยเราเนี่ยก็มีขึ้นมีลงมีขาดทุนมีกำไรซึ่งแต่ว่ามันไม่มีทางกำไรไปแบบมหาศาล
ค่ะ
อืม
คนที่ได้กำไรจากตลาดหุ้นมหาศาลนั้นคือเขามีทุนมหาศาลอยู่แล้วเ
ครับ
ค่ะ
ขาถึงกำไรได้มหาศาล
ท่านรองคะแล้วอย่างนี้เคสของคุณก้าวเรื่องของการเทรดเงินคือเขาส่งเว็บไซต์มาให้พูดคุยกันผ่านทางแชทกันนิดหน่อยนอกนั้นโทรศัพท์คุยมันพอจะเหลือเบาะแสหรือว่าร่องรอยให้ตำรวจติดตามตัวเขามาดำเนินคดีได้บ้างไหมคะ
ต้องถามคุณก้าวว่าคุยผ่านไลน์หรือคุยผ่านเบอร์โทรศัพท์ นะครับถ้าคุยผ่านเบอร์โทรศัพท์เรา
อ๋อคุยผ่านไลน์ครับ
อ่านะฮะเขาจะเป็นวิดีโอคอลวันนี้คนร้ายจะไม่ใช้
ผ่านไลน์ค่ะ
ไม่ใช้เบอร์โทรเท่าไหร่นะครับคืออันนี้เริ่มต้นมาเนี่ย
อ๋อ
เริ่มต้นมาเนี่ยก็คือต้องบอกคุณก้าวว่า ต้องเชื่อว่ามันไม่มีคนสวยคนหล่ออยู่จริงในแอป Tinder ในแอป Omi ในแอป
อื ม
Dating มันปลอมทั้งนั้น
ครับ
สวยจริงหล่อจริงไม่มีอยู่บนโลกออนไลน์รับประกันได้
อืม ฮะ
คนสวยจริงหล่อจริงอยู่บนดินหมดเขาไม่มาขึ้นเปิดตัวอยู่บนโลกออนไลน์ไปทักคนนั้นคุยกับคนนี้ให้คนนั้นจีบคนนี้เป็นไปไม่ได้แต่พอเราไปหลงรูปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้อุปนิสัยเรา
ค่ะ
อืม
เขาก็จะเริ่มมีวิธีซักถามว่าเราเป็นคนแบบไหนเขาอาจจะได้หลุดมานิดนึงว่าเราอยากลงทุนเรา
อืม
อืม
อยากมีกำไรอ้าวเขาก็เริ่มละนะฮะพวกนี้เขาเตรียมมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะชอบเทรดเงินเทรดทองคำไม่ว่าจะลงทุนเงินดิจิตอลอะไรเขาก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาให้เราลิงก์เข้าไป
ครับ อืม
ขณะที่เราคุยกับคนที่เราบอกว่าเรารู้จักกันบนโลกออนไลน์แล้วเขาให้เราไปคุยกับ call center ซึ่งเราไม่รู้จักเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรากลับยิ่งโอนเงินเข้าไปเนี่ย เรายิ่งน่าระวังมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ขอขอเจอตัวตนจริงๆนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ตรวจสอบจากกลต
แบบนั้นดีกว่าจะปลอดภัยแต่นี้แลกเปลี่ยนชมฮะคือผมกับคุณธีรรัตน์เนี่ยมีโอกาสได้คุยกับคนที่หนีมาจากที่กัมพูชา แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าตอนที่เขาเห็นข้อมูลมาเนี่ยกระบวนการจริงๆมีทั้ง call center แอปเงินกู้แล้วก็ต่างๆนานา hybrid scam scammer เนี่ยรวมอยู่ในที่เดียวกันฮะแล้วกระบวนการนี้เนี่ยสามารถที่จะทำเว็บไซต์ขึ้นมาได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
และก็ไปกรอกข้อมูลตัวเลขต่างๆหากว่าใครสนใจเทรดเงินก็ส่งลิงก์นั้นให้ใ
ครับ
ค่ะ
ครจะกู้เงินก็ส่งพวกลิงก์เหล่านี้ให้แล้วก็มีการยิง
ครับ
ad โฆษณา
ครับ
มาในเมืองไทยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แบบนี้เราเราจะเฝ้าระวังหรือป้องกันยังไงดีฮะท่านนะ
เอ่อถามว่าเราจะเฝ้าระวังและป้องกันอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องบอกคนของเราก่อนเราเตือนตนของเราก่อนว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นโลกเสมือนจริงมันไม่มีอยู่จริง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แผนประทุษกรรมในโลกของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยก็คือหนึ่งคนร้ายเนี่ยสร้างตัวตนปลอมเอาไว้
ครับ
แล้วก็สร้างวิธีหลอก เขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่เขาจะเอามาหลอกนะครับไม่ว่าจะเป็น call center ไม่ว่าจะเป็นเทรดเงินไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าไม่ได้สินค้าเมื่อเขาได้วิธีการหลอกเขาก็ลงมือหลอกเมื่อลงมือหลอกเขาก็ให้โอนเงินแล้วโอนเงินไปไหนก็โอนเงินไปที่บัญชีม้า
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เราตามแกะเนี่ยจากบัญชีม้าว่าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ พี หรือเส้นทางทางการเงิน
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยหลอกเร็ว
ก็ยังไม่จบนะฮะคุณผู้ฟังฮะเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปนะครับอยากให้คุณผู้ฟังนั้นมีโอกาสได้ฟังจนจบตั้งแต่ต้นรายการ จนถึงท้ายรายการเลยนะฮะ หากว่าคุณผู้ฟังเองมีโอกาสได้รับฟังแล้วนะฮะคุณจะมีภูมิคุ้มกัน ในการป้องกัน ภัยที่เกิดขึ้นทางออนไลน์ในทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมเลย นะแล้วก็ย้ำนะครับว่า RmuttNews นั้น เราจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนต่อไปด้วย ช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเรื่องของภัยทางออนไลน์กันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ RmuttNews เป็นการข่าวเด่นกับผมเดียวทอยชนนงามเหลือนะครับผู้ฟังครับช่วงแรกก็ฟังไปบางช่วงบางตอนแล้วนะฮะช่วงนี้มาสร้างภูมิคุ้มกันกันต่อแล้วกัน นะต้องย้ำว่า สิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้จัดรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนี่นะฮะ เรียกได้ว่าเราก็พยายามรับเรื่องร้องเรียน นะทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมเลยนะฮะผมก็พยายามที่จะคัดสรร สิ่งต่างๆที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่เราต้องมีการมาเผยแพร่เป็นการเร่งด่วนเนี่ย มาให้คุณฟังได้ติดตามรับฟังกันก่อน นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนถูกหลอก จากภัยโลกออนไลน์เนี่ยมีมากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับ
แต่เราเนี่ยแกะรอยได้ไม่ง่ายนักเราเนี่ยแกะรอยได้ช้ากว่าการหลอกของเขา
อืม
ค่ะ
เพราะความเชื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นในชั่ว ชั่วไม่นานหรอกครับชั่วแค่สามคืนห้าคืนเท่านั้นเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนอกเหนือจากเรื่องของการเทรดเงินที่มิจฉาชีพหลอกยังมีการหลอกอีกซึ่งคาดการณ์ว่าเบื้องหลังน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของแอปเงินกู้ออนไลน์คุณผู้ชมคะเราต่อสายไปที่คุณหน่อยเป็นผู้เสียหายเหมือนกันคุณก้าวยังคงอยู่ในสายอยู่นะคะคุณหน่อยก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันแต่ว่าเป็นการกู้ยืมเงินคุณหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหน่อยเข้าไปสู่ขบวนการเรื่องของการกู้เงินออนไลน์แล้วเสียเงินซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมได้ยังไงคะ
คือจริงๆมีความต้องการใช้เงิน ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยเหมือนไป search ใน Google นะคะว่า
ค่ะ
มีวิธีไหนเหมือนแบบมีที่ไหนสถาบันไหนให้กู้ยืมเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ search ไป แล้วก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเขาก็จะเขียนคำโฆษณาค่ะ ว่าแบบ
อืม
กู้เงินอนุมัติไวแล้วก็แบบดอกเบี้ยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอกดเข้าไปดูแล้วก็ในหน้าเว็บไซต์เขาอะค่ะ มันก็จะมีรูปที่เป็นแบบ สถาบันการเงินต่างๆเยอะแยะมากมายเขาก็เขียนว่าเป็น partner กันนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งดูน่าเชื่อถือแต่เราก็ลืมแบบไปเช็คตรง ยู อาร์ แอล อะค่ะว่าชื่อมันแปลกๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบเหมือนกดลิงก์ไปเหมือนให้เขาให้ add ไลน์อะค่ะเพื่อไปคุยกับเขาเป็นเจ้าหน้าที่ก็ทักไลน์ไปคุยถามสอบถามนู่นนี่นั่นเขาก็จะส่งเป็นแบบตารางมาให้ว่ากู้เท่านี้จะได้แบบจะต้องชำระเท่าไหร่ต่อเดือนดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า ดอกเบี้ยมันถูกกว่าเราแบบกดจากบัตรเครดิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนตกลงกับเขาว่าโอเคเราสนใจอยากจะกู้เงินต้องทำยังไงเขาก็จะให้ลิงก์มาเป็นแบบเว็บไซต์เอ่อเขาจะใช้ชื่อเป็นแบบ
อืม
เป็นชื่อเหมือนแบบ loan อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบ
ครับ
ยู อาร์ แอล อะไรอย่างเงี้ยพอเรากดลิงก์เข้าไปเขาก็จะให้เราลงทะเบียนเหมือนไปยืนยันตัวตนให้เราส่งหลักฐานการกู้ยืมเงินซึ่งหน้านั้นนะคะมันดูน่าเชื่อถือมากคือมันเป็นการทำงานเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็น wallet ของเราอะค่ะ
อืม
สมัครไปแล้วเราก็สามารถเช็คข้อมูลได้ว่าเงินที่เรากู้ไปอะมันก็จะอยู่ในกระเป๋าตังค์ให้เราเห็นสมมติเราเลือกไปหนึ่งแสนมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าหนึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอเราทักไปคุยกับเขาอะพอเราลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องเสียค่าประกันหนึ่งหมื่นบาทก่อน
โอ้
เพื่อเป็นการเหมือนแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเราเบี้ยวไม่จ่ายนู่นนี่นั่นหรือเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเรามีเงินจ่ายเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคตกลงที่จะจ่ายเขาหนึ่งหมื่นแรกพอเราจ่ายไปปุ๊บเงินหนึ่งหมื่นเราอะค่ะมันก็ไปขึ้นอยู่ใน
ครับ
wallet เราก็เลย
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้สึกว่ามันถูกโกงเพราะเราคิดว่าหนึ่งหมื่นเนี้ยเราได้คืน ตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ฮะฮะครับ
แล้วพอเราเขาก็ให้รหัสถอนมาพอเราไปกดถอนเงินปุ๊บ เขาบอกว่าเราใส่เลขบัญชีผิดมันไม่สามารถถอนได้
ค่ะ
อ่าอ่าอย่างนี้อีกแล้ว
ทำให้ระบบล็อก
อืมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนกับชักชวนให้เราโอนเงินเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาก็ ใช่ค่ะเขาก็จะเหมือนแบบคือครั้งแรกอะค่ะเราไม่ได้เชื่อแต่ว่าเขาจะมีวิธีของเขาในการจี้เราอะค่ะจนเรา
คุณหน่อย ค่ะ
เออกดดัน
ต้องแบบ หาเงินมาเพื่อโอนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอาอย่างนี้ คุณหน่อยค่ะงั้นหาทางออกจับทางท่านรองกิติศักดิ์เลยท่านรองคะ
ฮะ
แก๊งแรกคือเรื่องของเทรดเงินแก๊งที่สองคือเรื่องของแอปเงินกู้
ครับ
เบื้องหลังจริงๆแล้วมันเป็นขบวนการเดียวกันไหมคะ
มันมันเป็นวิธีการหลอกลวงอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเขาก็สร้างแพลตฟอร์มนะครับเขามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ใดที่หนึ่งในโลกนี้เขาก็สร้างแพลตฟอร์มต่างๆได้ แพลตฟอร์มนี้เขาก็สร้างเพจขึ้นมาให้คุณกรอกเลขบัตรประชาชน ดูเสมือนว่ามีการจัดตรวจสอบการกู้เงินอยู่จริง
อืม
แต่การกู้เงินเนี่ย
อืม
มันพูดยากนะครับ เพื่อนสนิทผมเนี่ยผมขอยืม ห้าพันเนี่ยรู้จักกันดีมันยังไม่ให้ยืมเลย
อืมอืม
ค่ะ
แล้วเขาเป็นใครแล้วเราเป็นใครเขาจะมาให้เรายืมเงินด้วยเหตุผลอะไรเขาก็มาหลอกว่าเราต้องค้ำประกันบอกเขาเถอะว่าโอนเงินมาเลยหนึ่งแสนบาทแล้วเดี๋ยวจะโอนกลับให้หมื่นห้าไม่เป็นไร
อืม ครับ ฮะ
อย่าไปเอาเงินของเราโอนไปให้ใครเป็นเด็ดขาดเราต้องการเงินของเขาต้องให้เขาโอนให้เราเราต้องไม่โอนให้ใครไม่ว่าเขาจะหลอกว่าเราทำผิดหนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ อยากเจอก็ให้มาเจอเรา
ค่ะ
อืม
ว่าเราทำอะไรผิดก็ก็มาทวงเอากับเราเพราะเรายังไม่ได้ตังอะไรจากเขาเลยนะฮะไอ้ที่เขาบอกว่าไม่มีหรอกครับอยากได้เงินเขาต้องให้เขาโอนเราอย่าเอาเงินเราโอนไปให้เขา
ครับ
ค่ะ
ครับครับท่านรองครับผมเห็นเนี่ยตามที่คุณหน่อยแจ้งมาแล้วก็ย้อนไปดูนะฮะเว็บไซต์นี้นะฮะที่ว่าผมเห็นข้อมูลมาก่อนหน้านี้ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่เลยและเขาทำเป็นลักษณะคือเป็น landing page นะฮะหน้าเดียวกดเลื่อนไปเรื่อยๆและสามารถกดเข้าไปในไลน์พูดคุย
ครับ ครับ
กับผู้ก่อเหตุได้เลย
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมฮะที่เราจะสกัด ปิดเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ฮะได้ไหมฮะ
ข้อมูลเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวพอเข้ามาในระบบไทย Police Online แล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะมีการประสานไปกับกระทรวง ดี อี เอส
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดเว็บไซต์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนนะครับเราก็ยื่นคำร้องต่อศาลขอปิดเว็บไซต์พวกนี้ถอนออกไปให้หมด
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วถอนออกแล้วยังไงครับก็พรุ่งนี้ก็เปิดใหม่ก็เปิดอีกชื่อหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อบนโลกออนไลน์เพราะนั้น
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ทำให้แน่นอน แต่พวกเราเตือนตนเราก่อน
ค่ะ
ครับ
ว่า ต้องมองโลกออนไลน์ในแง่ร้าย
ค่ะ
มันไม่มีอยู่จริงไม่มีใครเอาเงินมาให้เรากู้ได้ง่ายๆจริงๆไม่ว่าเราจะเข้าไปในเงินกู้ของธนาคารที่
ค่ะ
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยรับรองว่าขั้นตอนเยอะมาก
ครับ
เราที่ว่าง่ายๆเนี่ยเขาก็มี เอ ไอ ในการพิสูจตัวเรา
ค่ะ
ว่าคุณเป็นคนที่จะเข้ามากู้แล้วคุณมีเงินเดือนคุณมีอะไรที่จะพอชำระผ่อนคืนเขาได้หรือเปล่า
เอาแบบนี้ค่ะ
แล้วจะกู้ยังไงถึงจะปลอดภัยนะฮะเช็คยังไงฮะ
เอ่อจะกู้ยังไงเนี่ย ติดต่อผ่านออนไลน์
ค่ะ
แล้วเดินไปเอาตังค์ที่สถาบันการเงิน
อืม อืม
อันนั้นดีกว่าปลอดภัยกว่าคราวนี้คุณก้าวกับคุณหน่อยยังคงอยู่ในสายเพราะฉะนั้นถ้าหากปลายทางแล้วต้องการที่จะแจ้งเห็นบอกว่าตอนนี้มีช่องทางใหม่คือ
ครับ
พี ซี ที พี อาร์ คืออะไรคะท่านคะติดต่อได้ยังไงคะ
เอ่อ พี ซี ที พี อาร์ ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ย เป็นการประชาสัมพันธ์ พี อาร์ คือประชาสัมพันธ์เข้าไปดูเลยครับมีอยู่หกเอ่อสองร้อยกว่ารูปแบบของการถูกหลอกภัยทางออนไลน์
ค่ะ อืม
search เข้าไปแนะนำพี่เพื่อนน้องนะครับเข้าไปดู
ครับ
อันนี้คือการประชาสัมพันธ์ของวัคซีนไซเบอร์นะครับมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับเนี่ยเข้าไปกดดู
ครับ
นะครับเราจะเห็นเลยว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องกู้เงินทิปก็มีเรื่องเทรดก็มีเรื่อง call center ก็มีเรื่อง hybrid scam เรื่อง romance scam
ทุกอย่างเลย
เรื่องซื้อสินค้าไม่ได้สินค้าได้สินซื้อสินค้าไม่ตรงปก
อืม
นะครับไม่ว่าจะมีอะไรเนี่ยมีอยู่ทุก เหตุการณ์ให้เราเข้าไปศึกษาคอนเทนต์เหล่านี้ว่าเฮ้ยใช่เลยเหมือนกับที่อ่านมาเลยโทรมาปุ๊บเฮ้ยเหมือนที่อ่านเลยให้เข้าไปซื้อของเฮ้ยเหมือนกันเลย
ครับ
เรายังไม่เช็คอย่างนี้เราอย่าเพิ่งทำเรายังไม่ตรวจสอบอย่างนี้เราอย่าเพิ่งทำ นะครับง่ายๆคิดอะไรไม่ออกนึกอะไรไม่ถูกเนี่ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งถามเลย
เออ โทร
อย่าง
ค่ะ
ถาม
นี้ทำได้ไหมอย่างนี้ซื้อได้ไหมอย่างนี้เล่นได้ไหม
ชัดเจน
ครับโทรหาหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลย
หรือว่าโทรมาถาม สถานีประชาชนเดี๋ยวเราประสานให้แต่ข้อมูลหนึ่งเนี่ยฮะหากว่าคุณจะตรวจสอบว่าเว็บนี้กู้เงินได้จริงไหมถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
บี โอ ที ฮะ
ครับ
บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะฮะจะขึ้นเลยว่าแอปไหนเว็บไซต์ไหนที่ถูกต้องหรือเอาชื่อเนี่ยไปกรอกก็ได้
ครับ
แต่ว่าสองคดีฮะของคุณก้าวและคุณหน่อยนี่พอเร่งรัดคดีได้ไหมครับ
เอ่อเร่งรัดได้ครับยังไงตอนนี้ระบบ เอ ไอ ที่ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส
ครับ
เร่งรัดเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยให้ดำเนินการโดยโดยกระชับนะครับ
อืม
ค่ะ
ประสานงานติดตามกับฝ่ายที่เราต้องเอาข้อมูลมาไล่จับคนร้ายเนี่ยให้ติดตามให้เร็วเร่งรัดให้เร็วครับ
ครับ
ค่ะ
ทำ
ครับ
เอาล่ะ
ทำแน่นอนอยู่แล้วครับ
แหมวันนี้ชัดเจนและคุณผู้ชมเองเราก็คาดว่าน่าจะได้รับประโยชน์และเตือนภัยไปพร้อมๆกันต้องขอบคุณนะคะพันตำรวจเอกกิตติศักดิ์เที่ยงกมลเป็นอย่างสูงขอบพระคุณมากค่ะ
อ่า ขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ได้ฟังไปแล้วพอสมควรนะครับคุณผู้ฟังครับก็ฝากผลงาน นะผมจะรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะฮะตอนบ่ายสองห้านาที นะครับจนถึงบ่ายสาม สามารถเข้าไปติดตามกันได้แล้วก็มีช่องทางนะครับทางออนไลน์เนี่ยที่รับชมย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับทางเพจสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะครับสถานีประชาชนไทย พี บี เอส พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยหรือว่าเพจนักข่าวภาคสนาม นะครับพิมพ์ค้นหากันได้ช่องทาง YouTube Channel นะผมพยายามที่จะนำเนื้อหาต่างๆเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสได้จัดรายการ แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนเองทำข่าวเองตัดต่อเองทุกอย่างเลยนะเพื่อนำไปเผยแพร่นะครับในช่องทางของออนไลน์ต่อไปด้วย นะครับก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ฟังครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธัญบุรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ให้โอกาสนะแบ่งปันพื้นที่เพื่อที่จะมากระตุ้นเตือนมาเตือนภัยประชาชนกันต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้านะทุกวันอาทิตย์นะครับทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มแบบนี้กับผมเดียวทัชนนท์งามเหลือนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official แอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ